ไตเสื่อมทำให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะอื่นๆอย่างไร และต้องป้องกันรักษาแบบไหน เอินเวย์มีคำตอบค่ะ เพราะไตประกอบด้วยหลอดเลือดฝอยมากมาย เรียกว่าหน่วยไต และหน่วยไตจะลดจำนวนเสื่อมสภาพตามอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ ไตเป็นอวัยวะสำคัญที่มีหน้าที่หลักดังนี้ หนึ่ง กำจัดของเสียได้แก่ยูเรียครีเอตินิน เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารจะย่อยสลายนำส่วนที่เป็นประโยชน์ไปใช้ และปล่อยของเสียออกสู่กระแสเลือด ผ่านมายังไต และถูกขับออกมากับปัสสาวะค่ะ ขับยาและสารแปลกปลอมอื่นๆ สอง ไตดูดซึมและเก็บสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย สารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจะถูกดูดกลับโดยเซลล์ของหน่วยไต เช่น น้ำ ฟอสเฟต โปรตีนค่ะ สาม รักษาสมดุลน้ำของร่างกาย ถ้าน้ำมีมากเกินความต้องการของร่างกาย ไตจะทำหน้าที่ขับน้ำออกมาทางปัสสาวะ และถ้าอยู่ในภาวะขาดน้ำ ไตจะพยายามสงวนน้ำไว้ให้ร่างกาย ปัสสาวะจะมีปริมาณน้อยและสีเข้ม สี่ รักษาสมดุลเกลือแร่ของร่างกาย ไตที่ปกติขับเกลือแร่ส่วนเกินได้เสมอ แม้จะรับประทานรสเค็มจัด แต่หากไตเริ่มเสื่อมสภาพ จะมีอาการบวมถ้ารับประทานเกลือมากเกินไปค่ะ ห้า รักษาสมดุลกรดด่างของร่างกาย ร่างกายจะผลิตกรดทุกวันจากการเผาผลาญอาหารโปรตีน ถ้าไตทำหน้าที่ปกติจะไม่มีกรดคลั่ง ถ้าไตเสื่อมสภาพ ร่างกายจะมีปัสสาวะเป็นกรด หก ควบคุมความดันโลหิต ความดันโลหิตสูงเกิดจากความผิดปกติในการควบคุมสมดุลน้ำและเกลือ รวมถึงสารบางชนิด ผู้ป่วยโรคไตจึงมักมีความดันโลหิตสูง เพราะไตถูกกระตุ้นให้สร้างสารที่ทำให้ความดันสูง ถ้าความดันโลหิตสูงมาก ทำให้หัวใจทำงานหนัก หรืออาจเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก เป็นอัมพฤกษ์และอัมพาตได้ค่ะ เจ็ด ไตสร้างฮอร์โมน ไตปกติสามารถสร้างฮอร์โมนได้หลายชนิด แต่ถ้าเป็นโรคไต การสร้างฮอร์โมนจะบกพร่องไปค่ะ ไตเสื่อมจึงทำให้เกิดผลเสียต่ออวัยวะต่างๆได้หลายระบบ ปัจจุบันพบว่าผู้ที่เป็นโรคไตเข้าสู่โรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย มีสาเหตุมาจากอันดับหนึ่งคือโรคเบาหวาน อันดับสองความดันโลหิต และโรคหลอดเลือดฝอยไตอักเสบ เช่นโรค เอส แอล อี และสาเหตุอื่นๆได้แก่ โรคนิ่วในไต โรคไตอักเสบเรื้อรังจากการติดเชื้อ โรคเกาต์ โรคไตจากการกินยาแก้ปวดต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ โรคถุงน้ำในไตที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ ไตเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญ ทำหน้าที่รักษาสมดุลสารต่างๆของร่างกาย และยังมีหน้าที่ในการขับของเสียออกจากร่างกาย มีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ เพื่อกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง เหตุผลเหล่านี้คงจะเพียงพอที่จะทำให้เราให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพไต ไม่ให้เสื่อมก่อนเวลาอันควรค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า หนึ่งพัน ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า